นะโกศลสุขเล็กกราบคารวะพ่อท่าน คนโบราณบอกว่าสันดอนขุดได้ สันดานขุดยาก พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตตานั้นไม่เที่ยง แสดงว่าเปลี่ยนได้ นะ <laughs> มันก็น่าคิดเนาะ สันดอนขุดได้แต่สันดานขุดยาก นะ ที่จริงก็ถ้า ฟังให้ละเอียดลึกๆสันดอนขุดได้ สันดานขุดยาก และถามเอาไปเปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตตาเป็นสิ่งนั้นไม่เที่ยงแสดงว่าเปลี่ยนได้ อัตตา อัตตาเนี่ยเหมือนคนยึดอัตตาเนี่ยเป็นสันดอน นะ สันดอน ขุดได้แต่ขุดยาก คุณก็ตอบในตัวเองแล้วไง อัตตาเนี่ยขุดยาก แต่ขุดได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาเรียนรู้อัตตา เรียนรู้สันดานของตนเองที่เต็มไปด้วยบาป ศาสนาพระเจ้า บุญคำนี้เนี่ยแปลว่า ชำระกิเลสในสันดาน ชำระกิเลสในสันดานให้สะอาดหมดจด บุญนี่แปลว่าเครื่องชำระหรือการชำระ กิเลสจากสันดาน ให้สะอาดหมดจด บุญเนี่ย หมายถึงสิ่งนี้ พลังงาน อาตมาก็อธิบายไม่ได้ตอนนี้จะไม่อธิบายหรอกต่อวันนี้เรื่องบุญอาจจะพาดพิงถึงบ้างนิดหน่อย นะ สรุปแล้วในเรื่องของอัตตาในเรื่องของสันดาน ศาสนาพุทธรู้ดีหมดเลย มาเรียนรู้เถอะ นะมาเรียนรู้แล้วก็จะได้ขุดสันดอนสันดานของเราได้มาล้างลบล้างลดอัตตงอัตตาของเราได้อย่างแท้จริงนะพยัญชนะมันเป็นอย่างนั้นสภาวะก็ต้องอาตมาก็ต้องอธิบายสภาวะไป มาเรียนรู้แล้วก็จะหมดได้ มันหมดไม่ได้ก็เป็นเรื่องไม่จริงสิธรรมะพระพุทธเจ้า หมดกิเลส หมดสันดอนหมดอัตตา หมดสันดาน หมดสันดอนอะไร มันก็ ล้างไม่ได้ล้างได้นะ เขาเปรียบสันดอนมันเหมือนกับ วัตถุ สันดานเนี่ยมันจิตเท่านั้นเองนะบอกว่าสันดอนนะขุดได้แต่สันดานขุดยากว่างั้น คุณจะจำนน นะต้อง มาเรียนรู้ นะสันดาน สันดอนนะ ก็พูดกันง่ายขุดได้ อย่าว่าแต่สันดอนเลย ภูเขาก็จะขุดได้เลยมีคนจีนเจาะภูเขาคนเดียวนั้นทะลุเลย นะ พูดเรื่องภูเขาแล้วแม่อาตมาก็ ตอนนี้กำลังอธิบายพวกหลับตาเนี่ยอยากจะเข้าไปสู่ใจกลางภูเขา เล่นไม่ขุดไปแต่ข้างนอกสมมุติตัวเองเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วจะขุดข้างในออกมาข้างนอกมาทะลุ เข้ายังไม่ได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เลยว่าคุณจะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วจะไปขุดจากข้างในมาออกมาทะลุข้างนอก มันประหลาดมันนั่งหลับตาเนี่ยมันก็เหมือนขุดภูเขาเข้าไปแล้วก็จะไปทะลุไปสู่กลางภูเขา คุณไม่ได้ทำตั้งแต่ขั้นกามขั้นนอกขั้นกามมันละคะ รูปราคะอรูปราคะ แล้วมันก็หมด พอหมดก็หายไปเลยภูเขาทั้งก้อน นะ หรือคุณจะขุดแล้วเป็นรูเข้าไปก็เถอะไม่ล้มภูเขาทั้งลูกก็ตามคุณก็ต้องขุดแต่ภายนอกเข้าไปทีเดียวก็ถึงกลาง ถ้าคุณจะไปขุดเข้าไปงั้น ขุดภูเขาเข้าไป หรือคุณจะทลายภูเขาทั้งภูเขา ยิ่งจะทลายภูเขาคุณก็ต้องขุดจากข้างนอกเข้าไปก่อนไปถึงข้างในคุณจะเอาทั้งกลางข้างในมาหาข้างนอกไงคุณจะขุดสลายภูเขาจากข้างในมาหาข้างนอก คุณก็ขุดต้องเจาะรูให้คุณเข้าไปข้างในได้มาแล้วคุณไปจุดข้างในขุดทลายออกมาทลายมาแล้วกว่าคุณจะทำคุณทำสองรอบคุณต้องขุดข้างนอกเข้าไปหาข้างในแล้วไปอยู่ข้างในแล้วขุดออกมาสลายภูเขาข้างนอก มันเป็นยังไง จะบ้าเปล่า เพราะงั้นคนที่ไม่รู้เป็นอย่างนี้นั่งหลับตาทำเนี่ยคุณไม่ได้ขุดข้างนอกเข้าไปทีละระดับที่เราเข้าไปหากลางแล้วก็หมดพอดี คุณจะเข้าไปอยู่ข้างในและคุณก็คิดเอาหลับตา ไปอยู่ข้างใน ก็คือไปทำจากข้างในเก่งมีปัญญามีเจโตมีอะไรแรงเสร็จแล้วคุณก็ สลายเลยได้หมดเลยกิเลสสลายได้หมดเลย กิเลสเหมือนภูเขากิเลสยิ่งกว่ากองภูเขาได้หมดเลย เห็นไหมความเพ้อเจ้อของความเพ้อฝันของพวกนั่งหลับตาสมาธิเนี่ย ในยิ่งมีอุทาหรณ์มีคำอธิบายวิจิตเข้าใจมากมายเพิ่มเติมขึ้นจะไม่ใช่อาตมาไปว่านะไม่ใช่ไปด่าไปว่านะไม่ใช่ไปหาเรื่องนะ นี่เป็นอุทาหรณ์เป็นสิ่งสมมุติที่มาเปรียบเทียบเพื่อจะให้คุณฟังดีๆฟังดีๆได้ปัญญา เลิกเถอะนั่งหลับตาสมาธินะมันไม่ใช่ทางของศาสนาพุทธ มันเป็นทางเดรัจฉีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาก็นั่งหลับตากันเต็มป่าแล้ว ท่านก็ค่อยๆสอนไปถ้าจะไปตีทิ้งมันยังอาตมาไม่ได้ พระพุทธเจ้ากับอาตมาต่างกันอาตมานะพุทธ เป็นลูกพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธ เทวนิยมของเขานั่งเดรัจฉีก็เรื่องของเขาที่ คนหลงไปทางเดรัจฉีทางตุนิยมทาง เทวนิยมต่างหากอาตมาต้องตีพวกคุณมันลูกพระพุทธเจ้าด้วยกันน่ะ อาตมา ตีอย่างโน้นเขาจะไปตีเขาได้ไงมันคนละตระกูลคนละครอบครัวคนละ เผ่าคนละ ไปยุ่งเขาไม่ได้ เป็นแต่เพียงพูดนี่ก็ยังเกรงใจเขากลัวเขาจะไม่ค่อยชอบใจกลัวเขาจะโกรธเอาโดยซ้ำไปว่าเหมือนไปข่มเขาไปดูถูกเขาจะไปเอาอย่างนั้นทำไม เอาอย่างนี้ดีแล้วเป็นลูกพระเจ้าอยู่แท้ๆ เป็นพุทธศาสนิกชนแท้ๆเอาอันนี้นะ